อ่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องของการทำผลมันนะคะ ผลหรือดอกมันอะไรตรงนี้เนี่ยนะคะมันเป็นสีส้มใช่ไหมลูกเนี่ยอันนี้นะอาจารย์สาธิตอันนี้นะคะ ทีนี้นะคะ หนูก็ต้องมาดูแล้วนะคะว่าส้มเนี่ยมันเป็นส้มแบบไหนมันมีเหลืองรองพื้น มันมีเว้นขาว ส้มเป็นส้มที่ถูกผสมแล้วเบรกด้วยสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนเล็กน้อยนะคะเป็นส้มแบบออกส้มแดงบางอันก็จะออกแบบส้มเหลืองอะไรเงี้ยเรียนก็ต้องสังเกตให้ดี นะเสร็จแล้วเราก็เรียงลำดับเหมือนเดิมค่ะเรียงลำดับของการลงสีตั้งแต่เฉดอ่อนที่สุดนะคะไปจนถึงเฉดเข้มที่สุดอย่างอันเนี้ยรองพื้นเหลืองก่อนแน่นอน นะรองพื้นเหลืองก่อนแน่นอนเนี่ยสองชิ้นเนี้ยนะคะอันนี้ก็อาจจะลองเล็กน้อยนะลองเป็นแบบเหลืองอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะลองพื้นด้วยเหลือง อ่อนๆเล็กน้อยนะคะ ตรงบริเวณที่เว้นขาวเรียนเว้นขาวได้เลยนะลูก อ่อนๆนะคะอ่อนๆก็ต้องดูตามแบบเป็นหลักนะคะ เห็นไหมบริเวณตรงไหนที่มีเหลืองเรียนแทรกได้เลยบริเวณที่มันไม่ได้มีเหลืองอะไรเด่นชัดหรือว่าเว้นขาวเรียนปล่อยเว้นไว้เลยนั้นนะคะ เห็นไหมลูก แม้อันนี้มีแทรกเหลืองแน่นอนนะคะเป็นเหลืองชั้นล่าง แทรกเลย หลังจากนั้นนะคะวิธีการของเราเหมือนเดิมค่ะก็คือถ้าเราอยากให้มันเห็นชั้นสีที่เป็นสีเหลืองเราต้องรอให้สีเหลืองที่เป็นชั้นล่างเป็นไงคะ แห้ง แห้งนะคะเพราะถ้าต้องเรียนลงส้มไปเลยเนี่ยส้มทับไปเลยเหลืองอ่อนที่เรียนลงไปชั้นที่หนึ่ง มันจะกลืนไปกับสีส้มเลยค่ะเพราะสีมันยังไม่แห้งมันจะรุกรานเข้าหากันไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราอยากให้มันทิ้งเนื้อสีของชั้นที่หนึ่งซึ่งเป็นสีเฉดอ่อนเอาไว้เลยต้องรอให้สีเหลืองเนี่ยมันแห้งก่อน นะแห้งก่อนหลังจากนั้นลำดับข้างที่สองนักเรียนก็ถึงจะทำการลงนะลงสีส้มนะส้มลงไปส้มก็ต้องลงจากส้มที่เป็นส้มอ่อนที่สุด นะคะส้มที่เป็นส้มอ่อนที่สุดนะคะแล้วค่อยๆเพิ่มนะคะความเข้มของส้มเนี่ยเข้าไปทีละชั้นจากอ่อนไปหาเข้มนะลูก ค่ะ อย่าลืมนะส้มของเราเนี่ยที่เราใช้นะเบรกให้มันเป็นส้มแบบขุ่นๆนิดนึงนะคะด้วยการเบรกด้วยสีน้ำตาลอ่อนเข้าไปนิดนึง นะคะ ลองผสมดูนะคะแล้วก็แตะแทรกสีลงไปดูแล้วกันนะลูกนะ อ่ะน่าจะ ได้ละน่าจะแห้งละ อ่ะ เห็นไหมอาจารย์ก็ทำการ แตะแทรก สีถ้ามันยังไม่เข้มมากนะเลยต้องจางมันนิดนึงนะคะ เนื้อสีอย่าไปเข้มนะคะลงจากอ่อนก่อน เอาน้ำนะคะช่วย นักเรียนขอทิชชู่เพิ่ม ไหมจ๊ะ มันก็จะเป็นส้มอ่อนแบบนี้นะคะเรียงเป็นชั้นๆไปนะลูก ตรงไหนที่มันเป็นขาวเว้นขาวไปเลยค่ะ
มาถึงแล้วเหรอ ไม่ใช่คน ประมาณสัก10 กว่าคนได้มั้งคะ อ่ะลงไปข้างล่างเลยลูก ไปแต่ตัวกระเป๋าไม่ต้องลง
แตะแทรกสีลงไปแบบนี้นะคะลูก แบบนี้นะ นะคะตรงไหนที่เราเว้นขาว จางขอบมานิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้สีมันเป็นคราบนะเป็นคราบ นะคะแล้วก็ค่อยๆเติมลงไป นะคะค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆ เฉดอ่อนก่อนนะลูกนะ แต่ นะคะอันนี้ยังแห้งไม่ดีนะถ้ายังแห้งไม่ดีเราจะเห็นว่าสีมันจะลุกลานเลย นะคะเพราะฉะนั้นแต่ระวังนะจ๊ะแต่ระวัง ไหมคะแทรกเข้าไปปึ๊บ เห็นไหมเส้นอาจารย์เว้นขาวไว้เนาะนะคะถ้ามันเว้นไม่เยอะเลยก็เว้นนิดๆนะคะเว้นเส้นแบบเส้นเล็ก นะคะ ตรงบริเวณที่เว้นขาวอย่าลืมนะคะมันจะเป็นขอบสีเห็นไหมลูกอ่ะจางมันนิดหนึ่ง ช่วยมันนิดหนึ่งแตะลบขอบเอาน้ำเปล่านี่แหละค่ะนะคะในการแบบจางขอบให้มันนิดนึง นะคะช่วยมันลูกช่วยมัน ค่ะ แล้วก็เลื่อยไปอันต่อไปได้เลยนะคะ ต้องรอให้เหลืองแห้งนะเพราะว่าถ้าเหลืองไม่แห้งอย่างที่อาจารย์บอกไปมันจะไม่เห็นสีเหลืองนะลูกนะต้องรอนะฮะต้องรอใจเย็นๆไม่ต้องรีบเหมือนอาจารย์นะเพราะว่าอาจารย์สาธิตไม่อยากให้วิดีโอมันยาว นะคะก็เลยจะขั้นตอนจะติดกันสักนิดนึงไหม อันนี้คือชั้นแรกคือชั้นที่1ค่ะหลังจากนั้นนะคะสีที่มันเข้มขึ้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการเพิ่มความเข้มข้นของสี นะคะพอเพิ่มความเข้มข้นเนี่ยเดี๋ยวดูนะเวลาอาจารย์แตะลงไปปุ๊บเห็นไหม สีมันก็จะ มีความเขาเรียกว่าเข้มขึ้น นะคะดูเราก็สังเกตว่าเฮ้ยมันไปเข้มขึ้นตรงไหนเข้มขึ้นตรงขอบ เห็นไหมถ้ามันไปเข้มขึ้นตรงขอบอาจารย์ก็ไปเพิ่มความเข้มให้มัน นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะจางน้ำเหมือนเดิมแตะน้ำเปล่านะช่วยนิดนึง เห็นไหมคะมันก็จะไปเพิ่ม ความเข้มของสีแล้วนะคะ เนี่ยนะคะดูนะอาจารย์ไปเพิ่มความเข้มตรงขอบมันใช่ไหมเนี่ยค่อยๆแตะ แตะเบาๆนะคะ มันเข้มตรงไหนเรียนก็ไปแตะตรงนั้นแหละค่ะเพิ่มความเข้มไปทีละชั้นนะลูกไม่ต้องไปรีบไปเร่ง นะคะรอให้มันแห้งก่อนก็ได้นะคะ เห็นไหม ก็ไปเพิ่มความเข้มของมันขึ้นเรื่อยๆค่ะทีละอันทีละอัน นะคะมุมเนี้ยเห็นไหม อาจารย์ก็พยายามจะหามุมที่มันแห้งอะเนาะ นะคะเพราะไม่แห้งลงไปมันก็สีมันก็รุกรานเข้าหากันไปหมดหนูก็จะไม่เห็น อันนี้แห้งแล้วเห็นไหมพอมันแห้งเนี่ยเวลาอาจารย์แตะสีลงไปเนี่ยมันจะคุม เราเรียกได้ว่าเราใช้เทคนิค เปียกบนแห้งพอมันใช้เปียกบนแห้งเนี่ยมันจะสามารถคุมขอบนะฮะคุมขอบหรือ เขาเรียกว่าอะไรความรุกรานของสีเนี่ยได้ดีกว่าเปียกบนเปียกถ้าเปียกบนเปียกเนี่ยเรียนชั้นแรกมันยังไม่แห้งแล้วเรียนไปลงชั้นสองปุ๊บมันลุกลานเข้าหากันเลย นะคะเนี่ยถ้าอย่างเนี้ยมันรอแห้งปุ๊บเนี่ยเราสามารถคุมเห็นไหมคุมว่ามันจะ เข้ามาแค่ไหนนะคะหรือว่าอยู่แค่ไหนเนี่ยเราสามารถคุมได้นะคะ วิธีการเดินขอบเนี่ยดูนะเห็นไหมเดินเส้นขอบแบบนี้นะคะ มันเป็นการเติมเส้นเข้มอะเนาะก็สามารถแบบเติมเส้นขอบ เส้นเข้มเข้าไปได้เลยนะ จางน้ำให้มันนะคะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเส้นที่มันเข้ม ที่สุดอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวเรารอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวเราใช้พู่กันเล็กๆนะคะในการเดินเส้น ความเข้มอีกทีหนึ่ง นะคะ เนาะ เลือกใช้นะคะพู่กันให้เหมาะกับหน้างานนะลูกนะคะ มันยังเข้มไม่พอเห็นไหมยังเข้มไม่พออาจารย์ก็เพิ่มความเข้มข้นนะคะของเนื้อสีเข้าไป นะคะเพื่อให้สีมันค่อนข้างเข้มอย่าลืมนะเอาส้มผสมกับน้ำตาลนะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบส้มแบบขุ่นๆแต่ว่าก็เข้ม นะคะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมมันเข้ม เนี่ยถ้ามันแห้งเห็นไหมเวลาอาจารย์แตะพู่กันลงไปถ้ามันแห้งเนี่ยนะคะนักเรียนสามารถควบคุมขอบนะคะหรือระยะที่มันจะลุกลานไปได้แต่ถ้ามันไม่แห้งเราก็จะควบคุมได้ยาก หลังจากนั้นนะคะก็อย่าลืมจางน้ำเหมือนเดิม เห็นไหมคะปึ๊บเอาน้ำไปแตะเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นเฉพาะบริเวณที่เราจะให้มันขึ้น เนาะ นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการเดินเส้นว่าเฮ้ยเส้นที่เราจะให้มันขึ้นขอบข้างๆไอ้ที่มันเป็นเว้นขาวเนี่ยเราทำอย่างไร นะ ฝั่งนี้น่าจะแห้งอ่ะแห้งแล้ว เห็นไหมอาจารย์ก็ทำการเห็นไหมคะเดินเส้นไปก่อนปื๊ดเดินเส้น เห็นไหมเส้นเนี่ยจะอยู่ข้างๆบริเวณที่ขอบๆที่เราจะเว้นอ่ะเนาะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้วิธีการ เอาน้ำเปล่านะคะไปแตะขอบด้านข้างนอกนะคะข้างในเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันปื๊บเห็นไหมคะพอไปแตะข้างนอกเนี่ยเส้นในมันจะเห็นยังเป็นเส้นเข้มอยู่แต่ข้างนอกน้ำมันจะวิ่งมันจะพาเส้นสีเนี่ยวิ่งจางออกมาโดยอัตโนมัตินี่จะเป็นในลักษณะนี้ไหมแล้วเส้นมันก็จะขึ้นเป็นข้างๆหรือขอบๆขึ้นมานะคะ เราก็ใช้วิธีเติมความเข้มเข้าไปเรื่อยๆ ไหมคะตรงไหนนะบริเวณตรงไหนที่ยังลึกไม่พอนะคะยังมีความเข้มไม่พอนักเรียนทำการเติมเข้าไปได้เลยค่อยๆเติมเข้าไปทีละชั้นเรื่อยๆได้เลยนะลูก เนี่ยเห็นไหมคะ อาจารย์เติมเข้าไปแล้วก็อะไรจางน้ำค่ะ จางน้ำเพื่อให้สีมัน smooth เห็นไหมมันรุกรานแบบ smooth เห็นไหมค่อยๆเชื่อมเฉดสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เห็นไหม นะคะ เส้น เห็นไหมเส้นบริเวณไหนที่เราต้องการให้มันเข้มขึ้นเล่นไปเดินเส้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมก็ไปทำการเพิ่มความเข้มอีกชั้นหนึ่งเป็นเส้น เห็นไหมไปเติมเอาเส้นเล็กๆกดภูกันลงไปเล็กๆค่ะเห็นไหมไปเติมความเข้มของขอบเส้นได้เลย ตรงนี้ยังเข้มไม่พอหรอกลูกนะยังเข้มไม่พอมันยังมีแตะสีแบบ ความมีสีดำแทรกมีสีน้ำตาลเข้มแทรกอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆนะลูก นะเนี่ยเห็นไหม ก็ค่อยๆเติมให้มันเข้มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมคะ น้ำตาลเข้มนะคะแตะดำเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็จะเข้มขึ้นข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะของเฉดสี นะคะ